ลูกหลานทุกคนเด้ออยู่ไกลอยู่ไกล มันแสบมานัวมากินน้ำแม่เด้อลูกเด้อ เห็ดป่น สมผักแซ่บแซ่บเลยอ่ะ อันนี้ก็ทอดผักมาเลยล่ะเด้อไปกินน้ำแม่เด้อลูกเด้อ อืม เบิ่งแม่ได้เด้อติดตามแม่ได้อลูกเด้อ แซ่บมานัวเด้อมาเด้อลูกหล่ะ <laughs> เออมาเด้อแซ่บแซ่บ อืม ครับ ผักกระป่น นี่ก็ทอดผักได้ละต้องกินนะแม่เด้อ มาเด้อลูกหลานเออ แซ่บมานวดทุกแม่ นะแม่เด้อลูกเด้อทุกคนเด้อ แซ่บมานวด ป่นปลาย่างเลยลูกหลานเนี่ยแซ่บ แซ่บมานวดได้ลูกเด้อ